สวัสดีครับเถ่าตะแขวตะแอวยังนุ่มสามทิดชาแนลแม็กแล้วครับผม ครับเช้านี้กลับมาพบมาพอกับสามทิดอยู่พี่ครับอยู่ทางใต้อยู่ทางฝ่ายหน้าทิดหลาพี่น้องพี่น้อง ครับว่าสิออกมาหาทิดหลาครับมีธุระว่าสิออกมาหาแกแต่ว่าบ่ท่านเห็นครับ อยู่บ้านโทรไปลูกก็ว่าบ่เห็น นึกว่าแกอยู่ป่ามันนี่ก็บ่มีครับ ครับก่อนอื่นเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบเอ็ดเนาะครับ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ว่ามันแกอยู่นี่กับบ่อยู่ แกกู้มันครับนี่แต่ว่าเพิ่นหยุดไปแล้วเพราะว่า เก็บกู้มันออกจาก หมองที่น้ำมันขังครับมันสิเน่าจังเสียเนี่ยครับ เนี่ยมันเน่าครับพี่น้อง ทุกปีละมองนี่ เป็นที่ลุ่มครับ พอท่านหมด พอท่านในหมด อันนี้สิเป็นมัน มันปลูกก้อน ชุดนั่นสิเป็นชุดที่สองครับ ที่เอา ต้นพันธุ์มาจาก ให้ทั้งโน่นหน้าพี่สาวนั่นแหละ แกกู้ไปแล้ว ช่วงว่างที่แกเก็บแกกู้มันนั่นกะ ราคาก็ลงน้ำครับ ฝนก็ตกดีน้ำ มาบ่เห็นก็เลย พาพี่พาน้องเข้ามาเอาบรรยากาศจักหน่อย ไปทางไหนบุญน้ำหาตัวยากอีหลีเลยครับ โทรศัพท์กับบ่พก อยู่น้ำลูกหมดลูกเล่นเกมเล่นโทรศัพท์ เสียงรถไถกับบ่มี มองแก๊บ หันแต่ว่าห้อยไถใหม่ๆอยู่ ที่ปลูกหยังบุ ปลูกข้าวโพดหรือปลูกบักแตงบุ เนี่ยครับห้อย เขาเจ้าเก็บเขาเจ้ากู้ ใส่แมคโครงัดเอาครับ ตอนนี้ก็บ่รู้ราคาจากบาทบุมันก็ได้ พ่อสองบาทไปบุ ก็สิอยู่ประมาณมงบาทแปดสิบเก้าสิบนี่แหละครับ ถ้าบ่กูมันก็สิบ่ได้นี่ ฟังทางนี้ น้ำท่วมขัง เน่าที่หมด ฝนก็ทิ้งช่วงไปอีกแล้วพี่น้อง มือว่านมือก้อนนี่โอ้แดดแห้ง ที่ สามทิศพาพี่พาน้องเข้าไป ตัดหญ้าทำความสะอาด คันเทียหน้าให้พี่สาวนั่นแหละโอ้ฮ้อน แต่ว่าเมื่อวานนี่ให้เด็กน้อยไปตัดครับตามที่ทำงาน เห็นบอกว่าตัดแล้วแล้ว แต่ว่าจักสิแล้วซ้ำใด ว่าท่านได้ไปตรวจงานอยู่ครับ คุณ ห่านสะดุ้งสะย่อแจ เดี๋ยวนี้บ่คายได้ไป ร่วมกิจกรรมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น้ำกันนะครับกับทิศลาทิศคมต่างคนต่างยากสามทิศกับค่าเหตุการณ์เฮ็ดงานประจำสามทิศ ทิศลาก็อยากน้ำ หลายอย่างครับ แนว ให้หน้าสาโทเขาเจ้าก็หลายเนาะครับของทิศลานั่น ไหนสิของเจ้าของแน่ของ ทางเมียแน่ของทางแม่แน่ครับแกดูแล ส่วนมากก็สิอยู่รอนี่แหละ ให้แก ทางหน้าทงทางหน้าสามทิศพุ่นก็สิเป็นส่วนของทางเมียกับบ่หลายดอก เนี่ยห่านสะดุ้ง แต่ว่าแกละฝายแกลดฝายลงแล้วแหละเอาแป้นออกแล้ว เพราะว่าระดับน้ำอยู่ห้วยทางหน้าสามทิศมันลดลง อันนี้บ่ได้ดึงยากครับนี่ มันที่มีขั้นเอาไว้ถ้า กดถ้า จองคนก็ขึ้นเองบ่ได้ดึงบ่ได้ใช้เสือกดึงยาก ฟังทางนั้นก็สิเป็นหน้าแม่แกครับ ฟังหวยฟังผุน แล้วก็ทัดไปอีกก็สิเป็นหน้าแก เสียงไฟน้ำตนครับ ไฟนิวซีแลนด์ไฟหน่วยนี่เพิ่นเอิ้นซื้อมันซื้อว่าไฟนิวซีแลนด์ครับ หน่วยหลุมหน่วยหน้าไตพี่สาวนั่นฝายหินเพิ่นเอิ้นฝายหินครับ นี่ก็แมน เฮ็ดไว้ต่ำแท้ยามน้ำมาแห้งนี่มันท่วมหมดเลยครับนี่ นี่ แกใส่แบบ บ่ได้ดึงซักลอกเอา ใส่กดเอาครับนี่ กระดกกระดกเอา ส่วนทุ่งใส่ปลาเพิ่นก็ได้ ไปทางไหนเนาะที่หลาเนาะ นำหาตัวยากให้ นี่ก็สิเป็นมองกัน ที่ สามทิศเคยพาพี่พาน้องมาลงปูลงปลานั่นล่ะนี่แต่ช่วงหน้าแล้งพี่น้องจำได้ป่ะครับ มาลงปลากับที่หลานั่นล่ะ นี่ครับ สามทิศก็เพิ่งออกเวรออกการออกงานมาครับมื้อนี้สามทิศหยุด มื้ออื่นก็จังสิได้ไปทำงานคือเก่า สลับมือครับ โอ้นั่นเด้แม่แกมามากูมันอยู่ นั่นยายหยัดมันออกมากูมันแล้ว เดี๋ยวไปถามยายหยัดบ้าง อันนี้เป็นที่พ่อลุง ที่อดีต พอผู้นำหมู่บ้านนี่แหละเพิ่นเกษียณอายุแล้วเพิ่นก็สิมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าแล้วบัด เพิ่นเอา ปล่อยให้มันเป็นที่โล่งครับเอาไว้แต่เลี้ยง งัวเลี้ยงควายเพิ่น หญ้าสิเพิ่นก็ตัดไปให้งัวให้ควายเพิ่นครับ แต่ว่าโซดตั้งพุ่นเพิ่นสิปลูกพวก ถั่วพวกข้าวโพดเห็นเพิ่นเก็บไปขายอยู่แม่ป้าก็ได้ นี่ครับเพิ่นปล่อยให้โล่งเลยเพิ่นเอา ควายเพิ่นมาเลี้ยง โอ้หอนเอาแต่เช้าให้แน่มือนี่บ่แดดครับ เป็นมีขี้ฝามีหยังอยู่แตะบักกระแดด ออกมาแน่ บ่ทอหมู่วานมือก่อนนี่ครับ หมู่วานมือก่อนนี่อู้ยแดด ว่ามัน ยามเดือนสี่เดือนห้าเอารถ เนี่ยครับทางลุ่มนี่เพิ่นสิปลูก ข้าวโพดปลูกถั่วลิสง ถั่วดินนะครับ ทางพุทธก็เป็นถั่วฟักยาวถั่วข้าง บ่ไปแล้วพี่น้องมันหก ไปครับเดี๋ยวสามทิดก็สิขอตัวขออนุญาตไป ถามแม่ทิลาเมื่อก่อนว่าทิลาไปไสสามทิดก็สู่บรรยากาศ ทางใต้บ้านทางหน้าทิลามาฝากพี่ฝากน้อง พาพี่พาน้องมาบรรยากาศทางใต้บ้านครับมื้อนี้ก็เสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ก็สิขอตัวขออนุญาต ไป คุยไปว่ากับแม่ทิลาก่อนว่าทิลาไปไสเนาะครับเราก็สามทิดก็สิได้ไป อันอวยหาเวียกเจ้าของครับมันสิสวยครับ ครับท่านนี้สามทิศก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเมื่อสุขุสุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ